ยาบ้าหนึ่งคนนั้นนะ อยู่ข้างประตูรถเขตต้นหนังอยู่นะเต้นเฉยไรนะ ฮะเฉยยานะครับ เดี๋ยวผมเชิญตัวมาบริการตำรวจทางหลวงท่าแพนะครับครับ มีข้อ มีข้อมาเป็นยาบ้านะ นะ นะเออ นะเดี๋ยวเขาพาไปรถรถแกสถานีทางหลวงนะเออนะ
อ่าเดี๋ยวดูดูในรถด้วยดูในรถด้วย
นะเอาเดี๋ยวมาดูในรถกันนะ
ข้างข้างหลังข้างหลังมีหนึ่งกระสอบนะครับ
ข้างหลังมีเลย เออ เออเออเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละเออ เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมีหนึ่งกระสอบนะเออเอา
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่ทั้งนั้นเลยนะ นะ
เอาอย่าบังอย่าบังครับอย่าบัง
เออข้างหน้านี่ยาบ้าทั้งหมดสี่กระสอบนะ เออนะครับ คิดเลยนะ
ตัว ตัว อันนี้ที่แยกออกมา เอาว่า
ไปดึงออกมาใช่ไหม
ก็อยาก ไปเนี่ย คือยาที่ คือเคสนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาเวลาประมาณเที่ยงนะครับก็ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับได้ออกตรวจอยู่บนถนนพื้นที่รับผิดชอบนะครับก็ได้สังเกตนะครับเคสนี้เนี่ย ส่วนประกอบหลัก ในการที่จับกุมได้เนี่ยเกิดจากประสบการณ์และก็ทักษะของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็สังเกตรถเห็นรถคันหนึ่งนะครับเป็นป้ายทะเบียนจังหวัดตรังนะครับก็มีท่าทางพิรุธด้วยการที่ว่าพอพบเจอตำรวจทางหลวงเนี่ยก็มีการมีการชะลอความเร็วมีการเร่งความเร็วเพื่อที่จะให้หนีห่างออกจาก การการพบเจอของรถตำรวจทางหลวงนะครับประกอบกับรถคันนี้เนี่ย มีฟิล์มดำนะครับแล้วก็มี น้ำหนักที่ค่อนข้างมากพูดง่ายๆก็คือท้ายห้อยนะครับก็ลักษณะก็คือมีพิรุธนะครับคาดว่าน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายอยู่บนรถนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็เลยก็เลยใช้การเรียกตรวจนะครับในขณะที่การเรียกตรวจเนี่ยก็ได้ได้ได้เช็คกันไปกับตัวฐานข้อมูลของ Big Data นะครับแล้วก็พบความความเชื่อมโยงกับเจ้าของรถว่า ผู้ครอบครองรถคันนี้มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับก็จึงทำให้เกิดพิรุธเหตุต้องสงสัยในการเรียกตรวจนะครับ
การจับกุมครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ความช่างสังเกตของ สายตรวจตำรวจทางหลวงเรานะครับ ในการสังเกตรถที่ผิดปกติต่างๆนะครับ ในการออกตรวจแล้วก็ เช็คเครือข่ายจากทาง Big Data ของกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็ดูว่ารถคันนี้ก็อาจจะมีความน่าสงสัยก็จึงได้เรียกตรวจค้นนะครับแล้วก็ นำมาสู่การจับกุม นะครับตรวจยึดยาบ้าได้หนึ่งล้านเม็ดครั้งนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็สืบทราบมาก็คือ ผู้ต้องหาเนี่ยถูกว่าจ้างนะครับ ให้ รับยาเสพติดอันนี้นะครับ จากชลบุรีนะครับไปส่งที่ภาคใต้นะครับ ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็สั่งการมาให้เราสืบสวนขยายผลไปให้ทุกมิตินะครับ ก็ส่งไปที่พนักงานสอบสวนของกองปราบนะครับ กองกำกับการห้าดำเนินการ สืบสวนขยายผลในการจับกุมเครือข่ายนี้ต่อไป